สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถมาใหม่นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น Kubota L3608 Special ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นฮิตนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่หาราคาไม่แพง 36 แรงนะคะ สามารถไถไร่ได้ลงนาได้นะคะ สภาพสวยๆ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รอย mark จากของใหม่นะคะ อยู่ครบนะคะสำหรับ L3608 Special นะคะ รถสวยไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ 36 แรงค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ลูกค้าตัวนี้อยู่ที่ 359 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ synchro shuttle ค่ะ สะดวกต่อการใช้งาน มาดูสภาพรอบๆคันกันบ้าง ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะ ลูกค้าเป็นสีเดิมจากโรงงานยังมีรอยถลอกอยู่เลยนะคะสำหรับ L3608 Special นะคะ รถสวยนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ สีสันของรถเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ ดอกเต็มสภาพสวยใหม่เลยนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ยางหลังก็เช่นกันค่ะ ดอกเต็มนะคะ สภาพสวยนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ สภาพสวยมากลูกค้าตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ ไม่ได้ลงนาน้ำ PTO ยังไม่ได้เปิดใช้งานลูกค้าดูตามหัวน็อตนะคะ ตรงนี้คือแบบ mark จากของใหม่นะคะ อยู่ครบ ถ้าเกิดว่าเป็นรถนาเนี่ยรอย mark นี่จะไม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าสนิมน้ำจะกินหมด ตัวนี้เป็นรถไร่ PTO คือยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ L3608 Special ด้านหลังนี่คือมีผานให้อีกหนึ่งพวงนะคะ เป็นผานไถนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ยางดอกเต็มทั้ง4เส้นนะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ สามารถโอนจองได้นะคะ โอนมัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ L3608 Special เป็นรถปี 58 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าและผานหลังเป็นผานไถนะคะ เป็นผาน 6 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นค่ะ 385,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0819136451 นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทนะคะ ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ เราฝากแนะนำด้วยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยแล้วก็พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวรอช่างกันสักครู่หนึ่งนะคะ เขาจะมาทดลองขับให้เราดูนะคะลองเครื่องแล้วก็ลองไฮดรอลิกให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอช่างแป๊บหนึ่ง สักครู่นะคะ